การกระตุ้นความต้านทานในพริกหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อควบคุมโรคแอนแทรคโนส เกษตรกรส่วนใหญ่เลือกใช้สารเคมีกำจัดเชื้อราเพื่อควบคุมโรคแอนแทรคโนส ซึ่งอาจส่งผลให้เชื้อสาเหตุมีความต้านทานต่อสารเคมี ก่อให้เกิดผลตกค้างในผลพริก และยังทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นด้วย การใช้สารปลอดภัยเพื่อกระตุ้นความต้านทานในผลพริก เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการป้องกันกำจัดโรคที่มีความปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค โรคแอนแทรคโนสหรือโรคกุ้งแห้ง เชื้อสาเหตุสามารถถ่ายทอดจากผลพริกที่เป็นโรคสู่เมล็ดและต้นกล้าได้ สาเหตุเกิดจากเชื้อราในสกุลคอลิโตติคัม เชื้อสาเหตุสามารถถ่ายทอดจากผลพริกที่เป็นโรคสู่เมล็ดและต้นกล้าได้ รวมทั้งสามารถเข้าทำลายพริกได้ทุกระยะการเจริญเติบโต ตั้งแต่ผลดิบจนกระทั่งผลสุก เมื่อระบาดอย่างรุนแรงทำให้ผลผลิตลดลงถึง 50% นอกจากนี้เชื้อดังกล่าวสามารถเข้าทำลายแบบแฝงอยู่กับผลพริก และอาการจะปรากฏขึ้นมาในขณะขนส่งหรือวางตลาด ลักษณะอาการของโรคแอนแทรคโนสบนผลพริก อาการเริ่มแรก ผลพริกจะมีลักษณะฉ่ำน้ำ เนื้อเยื่อยุบตัวลงจากเดิมเล็กน้อย ต่อมาแผลจะขยายออกในลักษณะวงกลมหรือวงรี ขอบแผลสม่ำเสมอ แผลค่อนข้างดำ ขนาดแผลอาจจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง 1-2 เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับขนาดของผลพริก ลักษณะของเชื้อราคอเลคโตติคัมแคปไซซีบนผลพริกภายใต้กล้องจุลทรรศน์ เชื้อราสร้าง fruiting body แบบอะเซอร์วูลัส ภายในมีการสร้างโคนิดิโอฟอร์ โคนิเดีย และซีเต้ ในวงเล็บ โครงสร้างลักษณะคล้ายหนามสีน้ำตาลดำ ปนอยู่กับกลุ่มโคนิเดีย บนแผลที่เป็นโรค โคนิเดีย ในวงเล็บ สปอร์ มีลักษณะเป็นเซลล์เดียว ใส ไม่มีสี รูปร่างโค้งแบบเสี้ยววงพระจันทร์ ปลายแหลม สารปลอดภัยที่กระตุ้นให้ผลพริกเกิดความต้านทานต่อโรคแอนแทรคโนส กรดซาลิไซลิก เป็นสารที่มีบทบาทเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโต การสังเคราะห์แสงและการหายใจ อีกทั้งยังเกี่ยวข้องกับกลไกการต้านทานโรคของพืช คล้ายวัคซีน เมื่อมีเชื้อสาเหตุโรคเข้าทำลายพืช พืชหลั่งกรดซาลิไซลิกเพื่อส่งสัญญาณ ให้พืชเกิดความต้านทานแบบกระจายไปทั่วต้น สร้างโปรตีนต้านทานโรค มาป้องกันตนเองจากเชื้อโรคที่เข้ามาทำลาย ทางด้านการแพทย์ ใช้เป็นยาหรือส่วนผสมของยา เช่น ยาแอสไพริน การกระตุ้นความต้านทานผลพริกด้วยกรดซาลิไซลิกเพื่อควบคุมโรคแอนแทรคโนส ขั้นตอนที่ 1 คัดเลือกพริกที่สมบูรณ์และไม่เป็นโรค 2. เตรียมสารละลายกรดซาลิไซลิก อัตราแนะนำ 0.5 กรัมต่อน้ำ 1 ลิตร ในวงเล็บ ความเข้มข้น 500 มิลลิกรัมต่อลิตร 3. แช่ผลพริกในสารละลายกรดซาลิไซลิกที่เตรียมไว้นาน 3 นาที หรือพ่นผลพริกด้วยสารละลายกรดซาลิไซลิกให้ทั่วด้วยหัวฉีดพ่นฝอย 4. ผึ่งผลพริกให้แห้ง 5. บรรจุผลพริกในถาดโพลีโพรพิลีน ในวงเล็บ PP หุ้มด้วยฟิล์มพลาสติกโพลีเอทิลีน ในวงเล็บ PE 6. เก็บรักษาผลพริกในตู้เย็นที่อุณหภูมิ 10-15 องศาเซลเซียส โดยขั้นตอนมีรายละเอียดดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 คัดเลือกผลพริกที่สมบูรณ์และไม่เป็นโรค ขั้นตอนที่ 2 วิธีเตรียมสารละลายกรดซาลิไซลิก อัตราแนะนำในการใช้กรดซาลิไซลิกคือ 0.5 กรัมต่อน้ำ 1 ลิตร ในวงเล็บความเข้มข้น 500 มิลลิกรัมต่อลิตร นำกรดซาลิไซลิก 0.5 กรัม ละลายด้วยแอลกอฮอล์ 70% ปริมาตร 1 มิลลิลิตร ก่อน แล้วเติมน้ำให้ครบ 1 ลิตร ควรใช้กรดซาลิไซลิกเมื่อไรหลังการเก็บเกี่ยวผลพริก แนะนำให้ใช้กรดซาลิไซลิกหลังการเก็บเกี่ยวผลพริก ไม่เกิน 24 ชั่วโมง จะช่วยกระตุ้นความต้านทานในผลพริกได้ดีที่สุด หมายเหตุ เกินกว่าช่วงเวลาดังกล่าว ไม่แนะนำให้ใช้วิธีการนี้ ขั้นตอนที่ 3 แช่ผลพริก 10 กิโลกรัม ในสารละลายกรดซาลิไซลิก 30 ลิตร นาน 3 นาที หรือพ่นผลพริก 10 กิโลกรัม ด้วยสารละลายกรดซาลิไซลิก 1 ลิตร ให้ทั่วด้วยหัวฉีดพ่นฝอย เพื่อกระตุ้นให้ผลพริกเกิดความต้านทานต่อโรคแอนแทรคโนส ขั้นตอนที่ 4 ผึ่งผลพริกให้แห้งทั้งในส่วนของผลพริกและขั้วพริก ขั้นตอนที่ 5 บรรจุผลพริก 100 กรัม ในถาดพลาสติกโพลีโพรพิลีน ในวงเล็บ PP หุ้มด้วยฟิล์มโพลีเอทิลีน ในวงเล็บ PE ขั้นตอนที่ 6 เก็บผลพริกในตู้เย็นที่อุณหภูมิ 15 องศาเซลเซียส สามารถเก็บผลพริกได้นาน 21 วัน และเมื่อเก็บผลพริกที่อุณหภูมิ 10 องศาเซลเซียส สามารถเก็บผลพริกได้นานถึง 28 วัน โดยไม่แสดงอาการของโรคแอนแทรคโนส หมายเหตุ สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือคุณภาพของพริกก่อนนำมาเก็บรักษา ถ้าคุณภาพผลพริกตั้งแต่เก็บมาจากแปลงปลูกไม่ดี จะทำให้อายุการเก็บรักษาสั้นลงกว่าเดิม ต้นทุนในการใช้กรดซาลิไซลิกในการควบคุมโรคแอนแทรคโนสในผลพริก กรดซาลิไซลิก 1 ขวด น้ำหนัก 500 กรัม ราคา 860 บาท อัตราแนะนำในการใช้กรดซาลิไซลิกคือ 0.5 กรัมต่อน้ำ 1 ลิตร ในวงเล็บ ความเข้มข้น 500 มิลลิกรัมต่อลิตร โดยสามารถแช่ผลพริกได้ 0.33 กิโลกรัม และพ่นผลพริกได้ 10 กิโลกรัม ดังนั้น ราคาต้นทุนเท่ากับ 0.86 บาท หมายเหตุ สามารถแช่ผลพริกในกรดซาลิไซลิกซ้ำได้ 5 ครั้ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กองวิจัยและพัฒนาวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวและแปรรูปผลิตผลเกษตร กรมวิชาการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 6008